น่ากินไหมคะทุกคนข้าวหมากยายโรสค่ะยายโรสจะทำตั้งสามสีเลยนะคะมีสีดำสีขาวและอัญชันค่ะและทำเป็นอาชีพมานานมากกว่าหกปีแล้วจ้าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่านะคะข้าวหมากเขามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะประโยชน์ของข้าวหมากมีมากมายมากเลยค่ะข้าวหมากนะคะกินแล้วไม่เมานะคะเพื่อนๆจะเป็นขนมหวานสูตรโบราณเนาะเขานะคะจะมีสารโปรไบโอติกนะคะช่วยย่อยเป็นจุลินทรีย์ที่ดีเลยนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยระบบขับถ่ายและทำให้หลับลึกค่ะและเขายังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอร่อยมากจ้ะครบสามคืนนะคะพร้อมที่จะขายพร้อมที่จะกินฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะอร่อยมากมายค่ะและวันนี้ใครที่อยากจะลองทำดูนะคะยายโรสทำคลิปวิดีโอนะคะไว้หลายคลิปแล้วนะคะเป็นวิธีทำนะคะถ้าหาไม่เจอก็ทักมานะข้าวดำจะทำยากกว่าข้าวขาวมากๆเลยค่ะต้องใช้เวลานะคะไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนนะคะตั้งแต่แช่ข้าวนึ่งข้าวและวิธีทำเลยทีเดียวนะคะส่วนข้าวขาวนะคะยายโรสจะเขียนสูตรไว้ให้นะถ้าใครอยากทำเป็นอาชีพหรืออยากทำกินนะคะทำไม่เป็นก็ทักมานะคะและวันนี้นะคะทางร้านเขานะคะแป้งนะคะสูตรที่ยายโรสทำเนี่ยใช้ไม่เปลืองเลยนะคะหนึ่งลูกต่อหนึ่งโลแค่นั้นเองและวันนี้ร้านเขาก็จัดโปรด้วยนะยี่สิบแถมยี่สิบค่ะใครที่อยากจะลองทำดูนะคะเพื่อนๆค่ะลองจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะเดี๋ยวเยโรจะเขียนสูตรข้าวขาวไว้ให้นะข้าวดำเดี๋ยวมาทำให้ใหม่นะจ้าว่าสูตรของเขาจะทำยากนิดนึงค่ะเพื่อนๆช่ำๆแบบนี้เลย